สำบายดีครับพี่น้อง วันนี้มาพ้อกับฟาร์มมีศรีสุขอีกแล้วครับท่าน มา แมงละเพื่อน สัตว์สอดลองครับ เป็นลองปลูก ปลูกไอ้ ผมลงข้าวโพด อยากลองลงข้าวโพดบางตรงคู่ตรงนี้ครับ ก็เลยใส่เครื่องไถนาให้มันเครื่องไถนา รถสาดดินนะครับ ตัวรถสาดดิน มาลอง ปั่นเบิง ซื้อข้าวโพดหวานครับข้าวโพดหวานครับข้าวโพดเทียน ข้าวโพดเหลืองเหลืองหวานครับข้าวโพดไอเทียนหวาน มาลองปลูกเบิง แล้วก็ตากระบบน้ำครับ ระบบน้ำมินิสปริงเกอร์ พอเห็นแล้วฝนก็ตกพอดีครับปลูกแล้วฝนก็ตกพอดี ผมได้ซองมา <laughs> ไปซื้อมาซองละสิบบาทครับ มันจะมียี่สิบ ยี่สิบในยี่สิบเมล็ด ก็ลองมาซื้อมาสองซอง ก็ลองมาใหญ่ บ่ได้ไกลแห้งครับ อืม จากนั้น มาถึงตรงนี้ สี่สิบ เมล็ดซองละยี่สิบสี่สิบเมล็ดถึงแค่ตรงนี้ครับ เดี๋ยว จะมาปลูกต่ออีกอาทิตย์หน้า จะลองเอามาปลูกต่ออีกอาทิตย์หน้าถึงแค่ตรงนี้ ระบบมินิสปริงเกอร์ นะ แต่ว่าผมปั่นนะผมปั่นรอบเลยครับ ตีปั่น รอบรอบไปตรงนี้เลย นะ เนี่ย ตรงนี้แคบครับก็เลยบ่ได้คู่ บ่ได้ คู่ขึ้นครับ ตรงนี้แคบ ตรงนี้เดี๋ยวก็จะเอา เมล็ดมาลงอีกเนี่ย ตรงนี้ นี่นะ ตรงนี้ นี่แหละครับ ก็ว่าจะลองลงข้าวโพดเบิ่งครับ ข้าวโพดตรงนี้ละ มา รอบบริเวณตรงนี้ โดยการใส่เครื่อง รถไถ รถไถพรวน รถไถพรวน เนี่ย โอ้เห็นแล้วฝนก็ตกพอดี อืม นะ ก็อย่างที่เห็น ก็จะมาอีกสักประมาณ สามซอง บ่แพงครับตัวนั้นซองละสิบบาท ซองละสิบบาทโอ้ยหัวติดแล้วขอรองเท้าก่อน ซองละสิบบาท นะ อืม นี่ถึงแค่ตรงนี้ครับนี่ ถึงแค่ตรงนี้ ลองดูปลูก ข้าวโพด หน้า ฝน มันจะเป็นจังใดเห็นแต่เขาว่า นี่มาหาปลูกคนว่า เอา เฮ็ดจังไดแล้วมีพื้นที่ว่างก็ลองจะปลูกก็คือปลูกเบิ่ง นะ อืม ที่ ปัญหานี่เห็นว่าหญ้าหวายเป็นตอเป็นตออยู่อุ้ยจะเป็นหลายหาม หญ้าหวายนี่ เป็นตอเป็นตอ นะ โอเค อืมประมาณนี้ โอเค ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ